ทุกท่านนะครับ ซึ่งหลายท่านก็ติดภารกิจยังอยู่ในระหว่างช่วงลาอยู่นะครับ ก็
ตกลงติดภารกิจหรือลา
ด้วยก็ลานี่ถือเป็นภารกิจอย่างหนึ่ง
เป็นภารกิจอย่างหนึ่งครับ
นะครับ ก็ดีใจนะฮะที่ทางผอสุรพลพลอยสุขเนี่ยได้มาเป็นผอสำนักของเรานะครับ ซึ่งท่านเองก็ ถือว่ามีความรู้ในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของปัญหา และยังมีแนวคิดในเรื่องของการที่จะแก้ไขแก้ไขปัญหาเนี่ยให้พวกเราเนี่ยได้ทำงานด้วยความราบรื่นนะครับ ก็วันนี้ถือว่า พวกน้องๆนะฮะ ของเรานะฮะก็ดีใจนะครับ ซึ่งท่านเองก็จริงๆแล้วอยู่ในแคนดิเดตเมื่อแต่คราวที่แล้ว นะครับเราน้องน้องๆก็ทุกคน
บอกผมเป็นตัวเต็งทุกรอบ
เออนี่ก็นะฮะวันนี้ก็ถือว่าสมหวังนะครับ ทั้งของท่านและของเราด้วย ก็วันนี้ทางสำนักพัฒนามาตรฐานก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านผอด้วยนะครับ
ขอขอขออนุญาตนะครับ
อ่า
ขออนุญาต
ทางนี้อ่
อ่าอ่า
ขออนุญาตตีอ๋อเรียกว่าหา
า
โอ้โหปิดการเลย
ค่ะ
อ้าว
หมด โอ้โห โอ้โหเดือดร้อนเดือดร้อนเลยเนี่ย
อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับ เพราะว่าเยอะคน
อ๋อเก็บให้หมดนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้มัน